ครับประกายเพชรลูกกรมหลวง
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ สองอาทิตย์ติดสอบด้วย
อ่าซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยนายกต่อ
อยู่ที่ไหนในค่ายนี้
เอ่อชุมพร
อยู่ที่ชุมพรเลยและอยู่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
เพื่อนเพื่อนพี่พี่
พวกไหนอ๋อพวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ค่าย สิบสี่
สูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเอ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องได้
อ้าว วันนี้เลยต้องมาเจอกับไกรฤทธิ์เนาะไม่เคยต่อยกับเขาครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดู
เขามวยสไตล์อะไร
มวยหมัดเดิน
วันนี้มาเจอเขาเนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมเรื่อยๆครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เดี๋ยวมีอะไรแก้ไขบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับ ครับ ที่ที่นี่
อ่าวันนั้นต่อยกับใคร
ยกมงคล
ใครนะ
ยกมงคล
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พลาดแพ้คะแนนไปเหรอแพ้แบบไหนขาดเลยหรือเบียดเบียดกัน
ก็ ไม่ขาด
อืมแต่แพ้ไปเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยหก
เราก็เวทวันนี้เลยแล้ววันนี้ต่อยแล้วผมเหมือนเดิมเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ขาด
มาขาดเลยมาสบายเลย ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมแจ้งเกิดไหม
ประมาณ
มาแชร์นะนะ ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณ
ประมาณสี่สิบ
คนจังหวัด
ชุมพร
เด็กชุมพรฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยครับประกายเพชรลูกเอ้ยนายกต่อสวนแตง
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ